สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้สาวแซบจะพาเพื่อนๆตะลุยย่านชิบุย่าหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงโตเกียว ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องแวะเช็คอินที่ห้าแยกวุ่นวาย มีสุนัขฮาจิโกะรอคอยต้อนรับ และสวนกลางแจ้งที่มิยาชิตะพาร์คแหล่งนั่งกินดื่มชิบุย่าโยโกโชที่เป็นสีสันของที่นี่ และสำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งสายแฟชั่นก็ต้องแวะมาย่านนี้ค่ะ เพราะที่นี่ได้รวบรวมร้านค้าหลากหลายแบรนด์เอาไว้ด้วยกัน ถ้าวันไหนอากาศไม่ดีก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการช้อปปิ้งในห้าง ซึ่งวันนี้สาวแซบจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกห้างเซบุชิบุย่าพร้อมแจกคูปองส่วนลด ที่สายช็อปดูแล้วต้องปักหมุดกันเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วลุยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ สาวแซบก็อยู่ที่ชิบุย่านะคะ วันนี้สาวแซบจะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกห้างเซบุชิบุย่าค่ะ ซึ่งห้างนี้นะอยู่คู่กับชาวชิบุย่ามา 50 กว่าปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในห้างเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง และที่สำคัญเนี่ยสาวแซบนำสิทธิพิเศษ มาฝากเพื่อนๆที่ติดตามคลิปของสาวแซบคลิปนี้ด้วยค่ะ ไปกันเลย เย้
มีเคาน์เตอร์ของชิเซโดกินซ่าโตเกียวด้วยนะคะ เผื่อว่าใครจะมาหาซื้อ item นะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่นี่นะคะ นี่นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของ SK2 นะ นี่สาวแซ่บพามาดู เป็นสินค้า limited นะคะ ที่ขวดเขาจะมีดีไซน์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละปีเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะเซตนี้นะคะ เขาก็จะมีผ้าด้วยนะฟุโรชิกินะคะ ก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามมากเลย อันนี้ซื้อได้แค่เฉพาะที่ญี่ปุ่นนะคะ อย่างเซตนี้ราคา 24,200 เยนค่ะ นี่นะคะสาวแซบก็อยู่ที่แบรนด์อลูบิยองนะคะ ไอเทมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะ เป็นไอเทมที่ขายดีมากๆเลย ก็มีทั้งน้ำตบด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ด้านขวานี้ก็คือเป็น Essential นะคะ เขาบอกว่าช่วยควบคุมความมันลดสิว แล้วก็ทำให้ผิวราบเรียบนุ่มกระชับค่ะ ก็มาถึงแล้วกับแบรนด์โพลานะคะ ใครที่เป็นแฟนของแบรนด์โพลาก็คงจะปลื้มปิ่มกันนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นซีรีส์ BA นะคะ แล้วก็ขวัญใจมหาชนคนมีรอยนะคะ Wrinkle นี่ตัวหยุด ริ้วรอยนะคะ เป็นไอเทมขายดีเลยนะ Base Cosme นะคะ ก็ 14,850 เยน แล้วก็โซนนี้ก็คือเป็นพวก Color Tone ต่างๆนะคะ ที่ใช้สำหรับเมคอัพนะ สาวแซ่บอาจจะรีวิวพวกสกินแคร์หรือว่า cosmetic ไม่เก่งเท่าไหร่นะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ไหนๆเราเข้ามาบุกห้างเซบุชิบุย่าแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกัน
นี่นะคะถ้าเข้ามาในโซนสกินแคร์แล้วถ้าไม่แวะชูเอมูระเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงนะคะ item ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็น item limited นะ One Piece ซึ่งเป็นตัว limited ของปีนี้นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับ One Piece ก็มาติดตามซื้อได้นะคะ อันนี้สาวแซบอยู่ที่ Seibu Shibuya ค่ะ ก็มีทั้งอายแชโดว์นะ แล้วก็มีเซตแป้งนะคะ รวมถึงตัว oil นะคะ ชื่อดังของเขา สวยงามมากมาย แล้วก็โซนนี้นะคะ ก็เป็นโซน makeup นะ ใครที่รู้จักแบรนด์ชูอยู่แล้วก็น่าจะทราบกันดีว่าเขาเด่นดังนะคะ หลายๆอย่างเลย อย่างครีมรองพื้นนี่ก็มีหลากหลายสีมากนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะ สีลิปสติกนี่คือแบบเยอะมากจริงๆนี่นะคะ เป็นแบรนด์ฟังเคลนะคะ ใครเป็นสาวกฟังเคลต้องมาเลย ด้านหน้านี้นะก็คือเป็น cleansing oil นะคะ เป็นที่ลบเครื่องสำอางตอนนี้packaging น่ารักมากมายนี่ก็มีอีกหนึ่งตัวนะที่สาวแซ่บแบบมาแล้วเนี่ยต้องซื้อ ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรอะ Deep Clear Washing Powder นะคะ ก็คือเป็นที่ล้างหน้าแบบผงนะ อันนี้แบบขายดีมากติดอันดับหนึ่งนะคะ จนคนญี่ปุ่นบอกว่าซื้อเถอะมันดีจริงๆ เดี๋ยวสาวแซ่บจะซื้อนะคะ ก็คือ1แพ็คเนี่ยมีทั้งหมด30 ชิ้นนะคะ แล้วก็นี่นะคะ1แพ็คมี30 ชิ้น 1,980 เยนค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้แหละกลับบ้าน นอกจากนี้เขาก็มี item line อื่นด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นฝั่งของสกินแคร์นะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังนะก็เป็นพวก makeup นะคะ supplement ก็มี
ถ้ามาถึงแผนกเครื่องสำอางแล้วไม่แวะแบรนด์ตรีเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะคะ วันนี้สาวแซ่บพาไปดูกันค่ะ
ค่ะ line skincare นะคะ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะตอนนี้สาวแซ่บก็โดนแล้วนะคะ ก็กำลังจะมาซื้อสินค้าที่ห้าง Seibu นะคะ วันนี้ก็จะมาซื้อทรีค่ะ ได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้วก็เลยจะมาลองเขาใส่ใจมากจริงๆนะคะ ก็คือไม่ให้ถอดหน้ากากอนามัย แล้วก็พนักงานก็ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ใส่ถุงมือนะคะ ตอนนี้ก็มี apron ด้วยนะคะ สุดยอด ตอนนี้ก็เลยลองเครื่องสำอางได้แค่เฉพาะครึ่งบนเท่านั้นนะคะ ครึ่งล่างห้าม ก็เลยเป็นสภาพนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาช้อปปิ้งที่ห้าง Seibu นะคะ ก็ห้ามลืมเลย อันนี้ก็คือเป็นคูปองส่วนลด 5% นะคะ เมื่อเพื่อนๆซื้อสินค้าที่มีมูลค่าตั้งแต่ 1,000 เยนขึ้นไป อันนี้ไม่รวมภาษีนะ เพื่อนๆก็สามารถโชว์คูปองส่วนลดอันนี้กับพนักงานนะ เขาก็จะสแกน QR code แล้วก็ได้รับส่วนลด 5% ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะ ก็สามารถใช้คู่กับพาสปอร์ตเพื่อขอทำ tax free ได้ ก็ได้ส่วนลด 5% ด้วย แล้วก็ทำ tax free ได้ด้วย ที่สำคัญคนไทยในญี่ปุ่นก็สามารถใช้คูปองนี้ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าทำ tax free ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการใช้คูปองเนี่ยไม่ยากเลย ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะสาวแซ่บก็กำลังจะจ่ายเงินแล้วนะคะ ก็โชว์คูปองพนักงานก็จะสแกน QR code นะคะ ตอนนี้ก็ได้รับส่วนลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่โชว์เอกสารบัตรไซลูการให้พนักงานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะถึงขั้นการจ่ายเงิน เห็นไหมคะวิธีการง่ายมากๆเลยช้อปปิ้งแล้วก็ยังได้ส่วนลดด้วยนะคะ ถ้าซื้อ 1,000 เยนขึ้นไป ย้ำอีกครั้งนะว่าเอาคูปองมาใช้นะ ส่วนลดคุ้มมาก นี่นะคะไฮไลท์ของห้างเซบุชิบุย่านะ ในแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะมีcorner ที่มีชื่อว่า Art Meet Life นะคะ เขาก็จะเอาสินค้าที่จำหน่ายในแต่ละชั้นที่มีความ art นะคะ มาวางเอาไว้รวมกันนี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็ เรียกได้ว่าคัดตัวเด็ดๆมาเลยนะ นี่นะคะนี่ก็เป็นต่างหูดีไซน์เก๋กูดนะคะ ราคา 8,998 เยนนะคะ
บริเวณนี้นะคะก็เป็นอีกโซนของ Art Meet Life เช่นกันค่ะ เป็นโซนที่นำผ้ามาสร้างสรรค์เอามาผูกมาห่อมาพันเป็นกระเป๋าหรือใช้แทนการห่อของขวัญ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่ามุสุบิค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ส่วนตัวชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือพวกอุปกรณ์เครื่องหนาวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมวกถุงมือผ้าพันคอที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ
ใครที่ชอบผ้าเช็ดหน้าลวดลายต่างๆนะคะ ก็มาดูที่นี่ได้นะ โดยเฉพาะตอนนี้มีลวดลายโดราเอมอนน่ารักมากมายสาวแซ่บเห็นแล้วยังอยากได้เลยนะคะ อันนี้นะคะวิเวียนเวสต์วูดนะ ใครที่ชอบผ้าพันคอ ผ้าเช็ดหน้า สาวแซ่บก็ชอบนะคะ ราคาไม่แพงน่ารักน่ารักเริ่มต้นที่ 500 เยนนะคะ นี่นะคะแบรนด์สุดฮอตนะคะ Marc Jacobs ในห้าง Seibu ก็มีนะ เพื่อนๆสามารถเอาคูปองส่วนลดมาใช้ได้เลย ก็จะถูกลงไปอีกนะคะ มีอ c เซสซอรี่เขาก็มีนะคะ ตอนนี้เป็น Peanuts กับ The Marc Jacobs ค่ะ แล้วก็เป็นพวกต่างหูต่างๆนะคะสร้อยคอก็มี นี่นะคะของห้าง Seibu Shibuya นะคะ เขาจะมี ฟลอร์ที่มีชื่อว่า Compolux นะคะ เป็น Selected Brand นะคะ เป็นการรวมแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์นะ เอามาไว้ด้วยกันภายใต้คอนเซปต์ Garden นะคะ ก็คือสวนสวยในห้างนะคะ ก็สินค้าก็จะ ปรับเปลี่ยนแตกต่างกันไปนะคะ ก็มีหลากหลายเลย อย่างช่วงที่มาถ่ายก็เป็นช่วงฤดูหนาวเนาะ เสื้อผ้าก็จะเป็นธีมฤดูหนาวนิดนึงนะคะ ก็ festive ให้ความรู้สึกเฉลิมฉลองนะคะ อย่างอันนี้เป็นแบรนด์มานีนะคะ เขาก็จะมีแบบโมเดล เอาชุดใส่หุ่นนะคะ ให้เราได้ชมกัน เหมือนเดินในสวนจริงๆ เพราะว่ามีต้นไม้อยู่กลางฟลอร์ Brocade นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่าร้าน Brocade เนี่ยเป็นการเลือก selected item นะคะ ก็จัดไอเทมเด็ดๆ ดังๆ นะ มาไว้ด้วยกัน ก็เสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น unisex นะคะ อย่างเช่นแบรนด์นี้นะ Maison Kitsune ใครเป็นแฟนคลับของ สุนัขจิ้งจอกนะคะ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ห้าง Seibu นะคะนี่ เขาก็จะมีเป็นเสื้อแขนสั้นแขนยาวนะคะ เสื้อฮูดก็มีนะ เป็นแนว sportswear นะคะ เพื่อนๆก็สามารถลองดูกันได้ อันนี้ก็Maison Margiela นะคะ โอ้อันนี้กางเกงยีนแบบว่าดีไซน์เก๋มากเลย ใครชอบแบบดีไซน์แซ่บๆแบบนี้ลองมาดูที่นี่นะคะ เป็นแฟชั่นที่ไม่เหมือนใครจริงๆ ถ้ามาถึงห้างแล้วไม่แวะชั้นนาฬิกาเหมือนมายังไม่ถึงนะคะ ก็ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ไซโก้นะ เผื่อใครเป็นแบรนด์ เป็นแฟนแบรนด์ไซโก้นะคะ ก็ลองขึ้นมาดูตรงนี้ได้นะคะ เป็นนาฬิกาคู่รักนะคะ เผื่อใครอยากซื้อใส่คู่กับแฟนก็มาดูได้นะ ใส่คนเดียวก็ได้ซื้อเป็นคู่ก็ดี เพิ่งรู้ว่ามีด้วยเนาะของไซโก้น่ารักจริงๆนี้เป็นรุ่น top ๆนะคะของทางไซโก้นะคะ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีชื่อเล่นนะไม่ว่าจะเป็น Tuna Can นะคะ ซึ่งเป็นชื่อที่ชาวต่างชาติตั้งให้นะคะสาวแซ่บก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า tuna can ตรงไหนนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเป็นรุ่นซูโม่นะคะ รุ่นเต่าก็มีนะคะ นอกจากนี้ยังมีรุ่นซามูไรด้วยนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นแบบนาฬิกาพรีเมียมนิดหนึ่งราคาจะแรงนะคะ เผื่อว่าใครจะซื้อให้สำหรับคนพิเศษในวันสำคัญนะคะ นาฬิกาก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญนะที่นิยมซื้อให้กันนะ นี่นะคะสำหรับใครที่จะมาทำ tax refund counter นะคะ ก็ให้ขึ้นมาที่ตึก A ชั้น 7 นะคะ ก็เขาจะเขียนเลยว่า tax refund นะสาวแซ่บจะให้เพื่อนๆดู ถ้าซื้อสินค้าภายในห้างนะคะ ครบ 5,000 เยนเนาะก็มาขอคืน tax refund ที่นี่ได้นะคะ ก็ได้คืน 10%นะ เขาจะมี 8%ด้วย 8%ก็คือจะเป็นหมวดของกินที่ไม่รวมแอลกอฮอล์นะคะ นอกนั้นก็คือเป็น 10%นี่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เวลามาซื้อของที่เซบูชิบุย่านะคะ เพื่อนๆห้ามลืม ให้นำใบเสร็จพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็credit card มาขอทำ tax free ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องทำ tax free แบบอัตโนมัตินะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็สาวแซ่บจะสาธิตให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้เขาก็มีภาษาให้เลือกด้วยนะ อย่างแรกเลยเราต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ นี่มีภาษาไทยด้วยนะทุกคนเราก็เลือกภาษาไทยนะคะ โอเค เขาก็ให้เราสแกนพาสปอร์ตนะ ซึ่งเราก็ต้องสแกนที่ช่องนี้นะคะเอาพาสปอร์ตสแกนเข้าไปตามในภาพนะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นโชว์ว่าเป็นพาสปอร์ตของเราหรือเปล่านี่นะคะ เขาก็มีตัวอย่างให้ดูนะ โอเค ต่อจากนั้นนะคะ ก็กรอกข้อมูลตนเองค่ะ เพื่อนๆก็ใส่หนังสือเดินทางนะคะ หมายเลข
พาสปอร์ต
ใช่ หมายเลขพาสปอร์ตใส่ไป ชื่อนามสกุล มีแป้นพิมพ์เขาก็จะมีภาษาอังกฤษให้ ก็สมมุติ รัตนานะคะ ชื่ออะไรใส่ไปนะคะพรทิพย์นะคะ เพศเราก็เลือกเพศชายหญิง อันนี้ทำไม่ยากนะคะ สัญชาติไทย วันเดือนปีเกิดนะคะวันเดือนปีเกิดแล้วก็สัญชาติไทยอย่างเดียวเราเลือกก็ได้ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆ scroll down ลงมาแบบ ได้ง่ายๆเลย นี่เจอแล้วไทยแลนด์ วันเดือนปีเกิด อ้าว เราก็ใส่วันเดือนปีเกิดไปนะคะ 19 อะไรก็ว่าไป ขึ้นด้วยปีก่อนแล้วก็เดือนนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ตัวเลขดัมมี่ไปเนาะ 2001 อายุนี่มีบัตรเครดิตแล้วเนาะ วันที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปสมมุติใส่เสร็จแล้ว ต่อ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่หมายเลขไง ก็ A แล้วก็ตัวเลขดัมมี่ใส่เข้าไป แล้วก็เลือกวันที่นะคะ อันนี้เราก็สมมุติเลือกวันไหนก็ได้ อันนี้เราก็ต้องใส่วันที่เราเข้าประเทศนะคะ แล้วก็ โอ้ อันนี้อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะคะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็เอาใบเสร็จเนี่ยทำตามจอภาพเลยมาสแกนที่เขาบอกนะคะ อันนี้เราก็โชว์ให้ดูได้แค่นี้เนาะ แล้วพอหลังจากนั้น ก็สามารถขอคืนแท็กฟรีได้ค่ะ เย่เสร็จแล้ว สาวแซบก็อยู่บริเวณหน้าร้านที่มีชื่อว่ามาวาริซูชินะคะ เป็นร้านซูชิเครือเดียวกันกับ มิโดริซูชิเลย ถ้าใครมาชิบุย่านะ แล้วก็ไม่มีเวลาไปต่อคิวที่มิโดริซูชินะ เพื่อนๆก็สามารถมาที่สาขานี้ได้นะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น 8 ตึก A ของห้าง Seibu นะคะ ข้อดีก็คือเขาเป็นไคเต็นซูชินะคะ ซูชิจานหมุนราคาไม่แพงนะคะ ก็ขอแนะนำเลยค่ะนะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่าข้าวสั้นปลายาวเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ อันนี้คือเป็นปลาแซลมอนที่แบบยาวมาก แล้วก็ข้าวน้อยนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราต้องทบปลาไว้ข้างล่างนะคะ คุ้มมากเลยเซตนี้
ถ้าใครที่มาเที่ยวชิบุย่าแล้วอยากจะช้อปปิ้งแบรนด์มูจินะคะ ขวัญใจของคนไทย สาวแซบขอแนะนำนะคะที่ตึกโมวีด้าค่ะ ที่นี่มีร้านมูจิที่ใหญ่มากๆ ที่นี่มีทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ รวมถึงชั้นใต้ดินด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่สาขาชิบุย่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย
นี่นะคะเป็นความอลังการงานสร้างของร้านมูจิ สาขาชิบุย่าที่ตึกโมวีด้านะคะ ก็มีหลากหลายชั้นเลยวันนี้ พาเพื่อนๆมาแนะนำรู้จักแล้วก็รีวิวรวบรัดนะคะ
ถ้าเอ่ยถึงแบรนด์มูจิหลายๆ คนก็คงจะนึกถึงสินค้าที่ไม่มีตรา ที่มีจำหน่ายตั้งแต่ขนมขบเคี้ยวต่างๆ เครื่องดื่มแม้แต่แกงก็มีจำหน่ายด้วย โดยเฉพาะแกงเขียวหวานนะคะ เป็นไอเทมที่ขายดีมากทั้งคนไทยไกลบ้านและคนญี่ปุ่นที่รักเมืองไทยก็ชอบมากค่ะ โซนเครื่องเขียน stationery ก็ฮอตฮิตไม่แพ้กันนะคะ ใครที่ชอบขีดเขียนเขียนก็จะหมดเวลาไปเยอะกับโซนนี้ค่ะ มาดูโซนสกินแคร์กันบ้างดีกว่า ไอเทมมีให้เลือกเยอะและลานตามากๆ และเมคอัพก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีตั้งแต่อุปกรณ์แต่งหน้าไปจนถึงเครื่องสำอาง ใครชอบไอเทมไหนก็จัดกันได้เลยค่ะ อีกหนึ่งแผนกที่คนรักการเดินทางชอบมากๆ ก็คือ Muji To Go ที่มีกระเป๋าเดินทางหลากหลายไซส์ กระเป๋าจัดระเบียบและไอเทมที่ใช้ในการเดินทางก็ดีงามมากๆ เช่นกันค่ะ ผ้าพันคอ หมวก กระเป๋า ถุงเท้า และเครื่องแต่งกายทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิง แบรนด์มูจิก็เด่น สีและดีไซน์ก็ใช้ได้นานนะคะ แบบนี้ใช้ได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ เดินช้อปปิ้งจนเมื่อยขาแล้วเราก็แวะมานั่งชิลชิมของอร่อยกันที่คาเฟ่แอนด์มิลมูจิกันค่ะ เมนูส่วนใหญ่จะเน้นที่อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นแบบมินิมอลสไตล์เลือกได้ตามใจชอบเลย นั่งกินไปก็ชมวิวชิบุย่าไป อิ่มและฟินมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้สาระแล้วก็สิทธิประโยชน์เต็มๆนะคะ ก็สำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมนำคูปองมาใช้นะคะ ได้รับส่วนลด 5% แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยวนะ ก็อย่าลืมนำพาสปอร์ตมาทำ tax free นะคะ ได้ส่วนลด 5%ด้วย แล้วก็ทำ tax free ได้อีกด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ